จากที่บอสโจผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้โพสต์เมื่อวานนี้
อืม ค่ะ
ยายโยงทำหน้าที่ทันทีเลย
อืม
โยงไปพุ่นไปพี่โยงไปตรงนั้นตรงนี้
หือ อืม
โยงไปไหนบ้าง
อืม
แต่ก่อนอื่นเรามาฟังโพสต์ของบอสโจก่อนดีกว่า
ใช่ อะ
อ่า
อะ บอส อ่า โพสต์จากหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ครับผม
โพสต์ว่า โพสต์ไหน คอมเมนต์ไหน สิ่งไหนที่ ที่จะทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการ drama หรือแตกแยกกัน จะโพสต์ทำไม จะคอมเมนต์ทำไม
อืม
เรื่องดีๆเป็นล้านๆเรื่อง ทำไมไม่เอามาโพสต์มาคอมเมนต์
ครับ อืม
รักษาหน้าตา รักษาภาพลักษณ์ รักษางานด้วยนะ เราได้งานเพราะโซเชียลเรามีงานเพราะโซเชียล
อืม
เรามี เอฟ ซี เพราะโซเชียล ได้อยู่ได้กินเพราะโซเชียล ต้องรักษาพื้นที่โซเชียลให้ดี
อืม
บริหารโซเชียลให้ได้ อย่าลืมนะ ทุกวันนี้โซเชียลมีอิทธิพลต่อการดำรงชีพนะลูกๆทุกคนอืม
อืม นี่ก็คือเป็นโพสต์ของบอสโจ
ค่ะ
อ่า บอสโจก็ได้เหมือนออกมาโพสต์เตือนลูกทีมเตือนใครหลายๆคนด้วยแหละ
ค่ะ
ว่า
อืม
บอสโจก็คือเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในโซเชียลมานาน แล้วก็เป็นคนที่ใช้โซเชียลได้ถูกทาง
อืม
แล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอสโจก็ในสิ่งที่บอสโจเตือนเราก็เอาฟังไว้ก็ดีอ่าทีนี้พอเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่รู้หรอก
<clears throat>
แต่ว่ายายโยง ยายโยงก็คือคนโยงเนี่ย
นี่
มันเขาโยงไปตรงนั้นตรงนี้บ้าง โยงไปถึงใคร
อืม
อ่า น้องภูมิใจช่างแต่งหน้าเพราะว่าน้องซื้อโทรศัพท์ใหม่
ค่ะ
โยงไปถึงน้องเนาะ
อืม
โยงไปในคอมเมนต์ว่า อ้าว เห็นน้องขอบคุณ ใช่ไหม ขอบคุณคนนั้นคนนี้ทำไมไม่ขอบคุณอุ๋งอิงบ้าง
ใช่
น้องมีมาทุกวันนี้ได้ก็เพราะอุ๋งอิง อะไรเงี้ย
ใช
คือค่ นก็ไปโยงไป แล้วก็มีอีกแบบคอมเมนต์ อ่า ของน้องอิงอายเนาะหนึ่งในนักร้องในของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ออกมาคอมเมนต์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้มันมีแฟนคลับมาตอบโต้ไง แฟนคลับมาคอมเมนต์ไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วน้องอิงอายก็คือตอบคอมเมนต์อย่างเงี้ย
ใช่
ทีนี้เรื่องนี้มันสะท้อนให้เราก็คือเห็นว่า เหมือนบอสโจออกมาเตือนตรงที่ว่าในเรื่องของการโพสต์แล้วก็การคอมเมนต์
ใช่ค่ะ
การคอมเมนต์ก็คือว่าเรื่องไหนที่มันยังไงดีอะ
เรื่องไหนที่มันไม่ควรคอมเมนต์ไม่ควรไปต่อความยาวสาวความยืดก็ไม่ต้องไป
อ่า ปล่อยผ่านอืม
ไม่ต้องไปตอบเขาก็ได้ปล่อยผ่านปล่อยเลยไปเลยก็ได้อืม
อืม ครับผม เพราะศิลปินน่ะมีทุกคน มีคนที่เห็นต่าง
ใช
มีคนทั้งรักแล้วก็มีคนที่ไม่รักเราก็มันมีอยู่แล้ว
่ ใช่
มันต้องเจอคอมเมนต์ในด้านที่ด้านลบต้องมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องมองข้ามตรงนี้ไปให้ได้
มี
เราต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง
อื ม
สร้างพลังบวกให้กับแฟนคลับ
ใช
อ่า เนาะ
่
อ่ะ สมมุติว่าคอมเมนต์ไหนเป็นคอมเมนต์ในทางลบที่เราอ่านแล้วเราไม่สบายใจเราอาจจะเลือกลบไปเลยก็ได้
อืม อืม
ไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่บอส่โจกำลังสอน
อืมใช ใช
สอนใน่การใช้โซเชียลใช่ไหม
ใช
เนื่อ่งด้วยคือบอสโจอยู่ในกับสังคมโซเชียลมานาน
ใช่ค่ะ
ถ้าจะเก็บทุกปัญหาทุกประเด็นแล้วไปตอบโต้เลย
<clears throat>
มันจะเป็นต่อความยาวสาวคือความยืดยืดเกินไป
ใช่ อย่างด อย่างที่บอกบอสโจออกมาโพสต์เนี่ยประมาณว่า
อ่า
โซเชียลมันก็เหมือนดาบสองคมอะเนาะ
อืม
ดาบสองคมอะเนาะ มันแบบว่า <tsk> มันมีทั้งด้านลบแล้วก็ด้าน
อืม
ด้านดีอะ
ครับ
แต่ว่าไปคอมเมนต์แบบเนี้ยมันเป็นด้านลบไงเนี่ยอย่างบอสโจบือก
อ ม
อ่า สิ่งดีๆเป็นล้านๆเรื่องทำไมไม่เอามาโพสต์มาคอมเมนต์กัน
อืม
อย่างที่บอกว่าให้บอสโจพยายามมารักษาหน้าตาขององค์กรไว้ก่อนไปทำแบบนั้นน่ะ
ครับ ครับผม
ไปคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย มันก็แบบเหมือนไม่ให้เกียรติองค์กรอะ
อืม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 
อืมๆเพราะ เพราะมันเป็นเรื่องภายในเนาะ
ใช่ใช่เอาจริงๆเรื่องนี้คือเรื่องภายในแต่พอมัน
มันเป็นเรื่องภายใน อืม
มันเป็น กลายเป็นเหมือนมันเป็น เป็นความยาวไปแล้ว มันก็เลยกลายเป็นเรื่องว่า
ใช่
คนอื่นมันก็ต้องเอามาเป็นประเด็นเออ
คนอื่นไม่รู้ก็เลยเอาไปตีความอย่างเหมือนที่บ่าวโจ้บอกว่ายายโยงก็ทำงานไปต่างๆนานาเลยว่าไปตีความอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ทั้งๆที่คนที่ไปพูดเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำว่าเขาเกิดอะไรขึ้นขึ้นจริงๆ
อืม ๆ อย่าโยง ครับ ครับผม
เรื่องจริงๆเกิดจากอะไรยังไม่รู้เลยแต่คนพูดไปแล้วอืม
อืม เราต้องอย่าลืมนะว่า ตอนเนี้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวงที่มีกระแสมากที่สุด
ใช่ค่ะ
เป็นวงที่ทุกคนจับตามองจับจ้องอาเพราะฉะนั้นแล้วศิลปินเหมือนเราอะ
อืมใช่ค่ะ
เราเป็นศิลปิน เราเป็นบุคคลสาธารณะ เราอยู่ในที่แจ้งที่สว่าง
ค่ะ
เราอยู่กับแสง เอาอย่างงี้เถอะแสงส่องมาหาเรา
ใช่
ณ ตอนนี้ แสงสองหา
อืม
ส่องหาทุกคนเลยในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนจะจับตามองจับจ้องว่า
อือฮึ
คือจับจ้องดูเราอะ เออ แล้วเพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่คอยอคติอยู่
คอยจับผิดแหละ
คอยจับผิดอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว
คอยจับผิดอืม
คืออย่างใน ใน ในมุมของผู้บริหารก็ไม่อยากให้มีอะไรพลาดให้เขาจะเอาไปจับผิดได้เอาตรงนี้เพราะว่าองค์กรองค์กรเนี้ยถูกวางตำแหน่งให้สมบูรณ์แบบแล้ว
ใช่
ถูกวางตำแหน่งทุกตำแหน่งได้สมบูรณ์แล้วว่าใครมีหน้าที่ตรงไหนอยู่
<clears throat> ค่ะ
อ่าทำหน้าที่ตรงนั้น
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันคือสื่อ
อืม
ถือว่าสมบูรณ์แล้ว มันไม่มีช่องโหว่
ใช่
อา
คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเหมือนที่บาวโจ้พูดแล้วล่ะว่าสมบูรณ์แบบที่สุดก็ไม่อยากให้ลูกทีมเนี่ยไปไปไปทำแบบเนี้ยมันจะทำให้เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะถ่วงทีมอะ
ใช่ ครับ อืม ๆ อืม อ๋อ
เห็นเห็นให้เขาเห็นว่าเรามีจุดบอดจุดอะไรเขาเขาจะพยายามแบบ
ครับ ๆอา ๆ ใช่
เขาจะหาจุดบอดของสาวน้อยตอนเนี้ยอ่า
ใช่ เขาจะหาจุดบอดจุดนั้น แล้วก็แทรกเข้าไป
ใช
แทรกเข้าไปแล้วไปทำอะไร
่
ไปปั่นพวกคุณ
ใช่
คือเนี่ยสิ่งที่บอสโจกำลังสอน
นั่นแหละ
คือไม่อยากให้มันมีจุดที่เขาเออ
ใช่ ช่องโหว่ช่องโหว่อ่า
ไม่อยากให้มันมีช่องโหว่ให้ ให้พวกอคติแทรกเข้ามาปั่นเราได้
ใช่
เนี่ยมันจะกลายเป็นพอทีนี้ พอเขามาปั่นหัวแล้ว จะทำให้
อ่า
อ่า คนในองค์กรเป็นยังไง มองหน้ากันติดไหม อะไรไหม
เริ่ม
อย่างเงี้ย มันจะเริ่ม
เริ่มเริ่มเห็นต่างเริ่มแตกแยกจากรอยร้าวเล็กๆก็จะขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้นคนพูดมากขึ้นมากขึ้นกระแสไปทางนู้นนี่มากขึ้นไม่มีใครรู้เรื่องจริงจากเรื่องเล็กๆเพียงนิดเดียวเรื่องภายในนิดเดียวก็จะเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาได้อืมบอสโจจึงพยายามเตือนโพสต์เตือนสติ
อืมอืม อือ ๆๆอืม ใช่ อืม ครับ ครับผม อืม
ลูกทีมหรืออ่าภายในองค์กรว่าเราควรที่จะคุยกันก่อนเคลียร์กันก่อนแล้วก็อ่าให้มันจบที่ภายในเราก่อนไม่ควรให้ปัญหาเนี้ยออกไปสู่ภายนอกให้คนอื่นได้รับรู้
อือ ๆ ๆ ๆๆๆ ครับ
เพราะว่าคนที่จะจ้องแบบว่าเหมือนบอสโจเคยพูดว่าจ้องล้มสาวน้อยน่ะเยอะแยะจ้องต้องหาช่องโหว่ของสาวน้อยเนี่ยพอมีรอยร้าวตรงเนี้ยยายโยงก็ทำงานทันทีเหมือนบอสโจบอกทำงานทันทีเจาะประเด็นตรงนี้เลยเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปตีแผ่เรื่องตรงนี้ออกไปในทางที่ไม่ดีเนี่ยคนก็จะมองสาวน้อยในภาพลักษณ์ที่ไม่ดี
ครับผม อืม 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 อืม
อืม
ทั้งที่จริง ๆ เรื่องดี ๆ เขามีเยอะแยะ
ใช
ไม่ม่อง คนไม่โฟกัส
อืม
คุณต้องอย่าลืมว่าตอนเนี้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือ
ใช่
คือเขา เขาเด่น เขาเป็นกระแส
ใช่
อ่า แต่พอเป็นกระแสเสร็จแล้วมันต้องมีบางคนบางกลุ่มเหมือนที่เราบอกไปนั่นแหละหลาย
ค่ะ
ๆ รอบว่า มันมีคนอคติ คนเห็นต่าง คนไม่ชอบ มันก็ไม่รู้ว่าไม่ชอบด้วยสาเหตุอะไร
อืมอือฮึ
ทั้งที่เราก็ทำดี เราสร้าง เขาสร้างความสุข
ใช
สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนคลับ
่
ความตั้งใจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความตั้งใจของทีมงานเนี่ย คือสร้างความสุข เสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้กับสังคมไทย
ค่ะ
อา นี่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะสิ่งที่น่าชื่นชม
แน่นอนอืม
อืม
นี่แหละ ก็ต้องขอบคุณบอสโจที่ได้ออกมาโพสต์แบบนี้
ครับผม
มันไม่ใช่แค่ ส อ่า สาวน้อยเท่านั้น หมายถึงองค์กรทุกองค์กร ทุกวงด้วยซ้ำ
ใช่ เป็นเหมือนสอนคนในสังคมได้เลยแหละ
ในใน ในโลกออนไลน์ทุกคนเลยด้วยซ้ำที่ใช้สื่อ
อืมครับ
Social อยู่ตอนนี้ เพราะว่าการที่เราจะไปคอมเมนต์
ใช่
เหมือนอย่างของเราเหมือนกันเนาะ บางครั้งบางทีก็คืออ่า
อืม ๆ ๆมันมี
มันก็มีบ้างแต่บางทีมันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะปล่อยผ่านหรือเก็บสิ่งนั้นน่ะมาใส่ใจหรือเปล่า
ครับ อืม ครับอืม
อืม ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์กับเรา เราก็ควรจะเก็บมาพัฒนาและปรับปรุงตัวเราเองแต่ถ้าสิ่งไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์กับเรา
ครับ
เราก็ควรปล่อยผ่านเหมือนที่บอสโจบอก เรื่องดี ๆ มีเป็นร้อย ๆ ล้าน ๆ เรื่อง ไม่เอามาโพสต์ไม่เอามาคอมเมนต์กันอืม
ครับผม อืม นี่ล่าสุดมาอีกนะ มันมีอีกคนหนึ่งไปโยงอีก
ค่ะ
คนโยงถามว่า
อืม
เมื่อวานนี้ทำไมไม่เห็นน้องภูมิใจ พอมีเรื่อง
อ้าว
ไม่เห็นน้องภูมิใจช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าให้อุ๋งอิ๋ง
นี่
มันเป็นทีมอื่น
อืม ๆเป็นทีมอื่น
เป็นทีมอื่น คือเกิดอะไรขึ้น
อืม
อันนี้ก็เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่อาจจะเป็นเนื่องด้วยคิวงานหรืออะไรหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ อย่างเนาะ
อือฮึ
อาจจะมีวันหยุดวันพักบ้าง เราก็ไม่รู้
อา
อย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งโยงไปก่อน
ใช
รอ่เขาออกมาพูดกันดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
คนโยงก็โยงไปเรื่อยไปทั่ว
ใช่ บางทีมันเป็นเรื่องนิดเดียวเอง
เห็นคนนั้นไม่มาคนนี้ขาด คนนี้ลามาสายหน่อยเออ
เป็นประเด็น
เอาแค่อย่างงี้
อืม
เรื่องนี้กรณีที่ทำไมแม่ติ๋มถึงไม่นั่งรถตู้กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็มาเป็นประเด็นได้
ค่ะ ค่ะ อื
อืม เห็นไหม
ม
คุณเห็นไหมว่า คือคนที่เขาหาช่องโหว่หารอยร้าวเขามีใช่ไหมเหมือนพี่ญาญ่าบอกว่า
อือฮึ ใช
เขาคอยจะอันนี้หมดเลย
่
แค่มีปัญหานิดเดียวเขาก็เอามาเป็นประเด็นได้
คนมันจ้องจับผิดอะเนาะ
อืม เพราะจริง
จ้องจับผิด
ๆ เรื่องไม่มีอะไรเลยเออ
อืม เขาไม่เกี่ยวเรื่องนั้น
ใช
เรื่องนิด่เดียว คนที่จะจ้องจับผิดอะมัน
อืม
<tsk> มันเอามาเป็นประเด็นได้หมดแหละอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจ
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งอืมน้องภูมิใจด้วย
ครับผมอืม ใช่ครับ ทุกคนเลยนะครับอยู่ใน
อาทุกคนของสาวน้อยอะอืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลย ก็คือขอให้เกาะกัน แล้วก็
อา จับมือกันไว้
จับมือกันไว้เหนียวแน่นแบบนี้ตลอดไป
ค่ะ
แล้วเชื่อเถอะว่าแฟนคลับแฟนเพลงที่รักแล้วก็สนับสนุนสาวน้อยเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากมายแต่คนกลุ่มที่อคติคือคนกลุ่มที่น้อย
อืม ใช่
ๆ มาก ๆ แต่
ใช่
เขาคอยเกาะแสงของพวกคุณอยู่
ใช
อาคอยเกาะกระแสของพวกคุณอยู่
่
ไม่ว่าคุณผิดพลาดตรงไหน อะไรยังไง เขาจะคอยแทรกเรื่องตรงนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องดี
ใช่
ๆ เรามีอีกเยอะขอให้
ใช่ค่ะ
เราโฟกัสตรงนั้น แล้วก็ทำแบบนี้ให้มันแบบว่าเป็น เขาเรียกว่า
ทำต่อไปเรื่อยๆ
ทำต่อไปเรื่อย ๆให้เป็นเอ
ผลิตผลงานสร้างสรรค์ผลงานดี ๆให้แฟนเพลงแฟนคลับเนี่ยได้ชมต่อไปเรื่อย
อ ครับ
ๆ ก็แล้วกันอา
อืมอา
อย่าลืมสิบห้า
อย่างงั้น
นี้
ครับผม สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับผม
สิบห้านี้อืม
วันปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็วันเกิดของอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะในงานก็คือจัดใหญ่จัดเต็มแจกทั้งวัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
แจกทั้งทองเนาะ
ทองค่ะมีรถแห่
พี่น้องเนาะ
สอง คัน ล งานเริ่มตั้งแต่
อืม
หกโมงเย็น
ครับ
ไปสนุกสนานกันได้นะคะ ไม่แน่ก็อาจจะเจอเรา สอง คนด้วย อะ
ครับผม
สุดท้ายขอลาไปก่อนนะคะพี่น้องขา พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ